มีรายงานว่าเชลซีกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับกอนซาโล รามอสกองหน้าเบนฟิก้าในช่วงซัมเมอร์นี้ สิงห์บลูกำลังต้องการศูนย์หน้าอย่างสิ้นหวังหลังจากฤดูกาลที่น่าผิดหวัง ซึ่งพวกเขาขาดความล้ำหน้า เมื่อโรเมลู ลูกากูเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนเมื่อสัญญายืมตัวของเขาที่อินเตอร์มิลานสิ้นสุดลงและปีแอร์เอเมริก ออบาเมยองใกล้จะหมดสัญญาผู้จัดการทีมถาวรคนต่อไปของสโมสร จึงต้องการกำลังเสริม แฮร์รี่ เคนและวิกเตอร์ โอซิมเฮนเป็นสองคนที่เป็นที่ต้องการมากที่สุด ในยุโรปแต่ฟุตบอลอินไซด์กล่าวว่า รามอส วัย ยี่สิบเอ็ด ปีจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่า นักแม่นปืนชาวโปรตุเกสซึ่งคิดว่ามีมูลค่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ผลักดันตัวเองสู่เวทีระดับโลกด้วยแฮตทริกในฟุตบอลโลกปีที่แล้วที่กาตาร์ และหัวหน้าทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์จะมั่นใจว่าบรรลุข้อตกลงได้ เนื่องจากรามอสเป็นตัวแทนเดียวกันกับ โจเฟลิกซ์ผู้ยืมคนปัจจุบัน ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสยิงไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูในทุกรายการในฤดูกาลนี้ โดยยิงให้เบนฟิก้านำห่าง สิบ แต้มในตำแหน่งจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกา แต่ยักษ์ใหญ่ในลิสบอนจะไม่เร่งรีบที่จะขายทรัพย์สินที่มีค่าของพวกเขาภายใต้สัญญาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เข้ากลุ่ม วี ไอ พี at ออฟไซด์ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรา และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้เพื่อนๆรู้จักกันด้วยขอบคุณครับ